สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Dev Review วันนี้นะครับเราจะมารีวิวตามคำเรียกร้องกับตัว NotebookLM ของ Google นั่นเองนะครับ ซึ่งที่มาของคอนเทนต์นี้นะครับ เราก็ทำมาเสิร์ฟชาว Dev ของเรานะครับ ที่ถามเข้ามาว่าอยากให้เรานะครับอธิบายเรื่องของตัว Google NotebookLM ตัวนี้นั่นเอง ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูรีวิวการใช้งานตัว NotebookLM กันเลย ก่อนอื่นนะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยให้เรามาที่ตัว NotebookLM นะครับอ่า notebooklm dot google นะครับอ่าคลิกเข้าไป แต่สิ่งที่เราต้องมีก่อนนะครับ ก็คือบัญชีการใช้งานของ Google กด try NotebookLM เข้าไป ถ้าเกิดว่าเราเคยใช้งานเนี่ย มันก็จะขึ้นนะครับอ่าตัวเหมือนกับเป็นโน้ตบุ๊กเล็กๆของเรานะครับ ก็คือสมุดจดของเรานี่แหละนะครับ แต่สมุดจดตัวนี้เนี่ยมันมีความเจ๋งกว่า นั่นก็คือมันมี แอล เอ็ม นะครับ ก็คือตัว Large Language Model นะครับ จริงๆ แอล เอ็ม จริงๆอ่ะมันต้องเรียกว่า แอล แอล เอ็ม นะครับ แต่ว่าชื่อมันก็จะเป็นแบบ แอล เอ็ม อะไรแบบนี้นะครับ ก็อย่างที่เรารู้นะครับ ตัว แอล เอ็ม เนี่ย หรือว่าตัว Language Model เนี่ย มันก็คือเป็นโมเดลที่แบบเขาเอาอะไรบางอย่างไป train นะครับ ซึ่งไออะไรบางอย่างเนี้ยที่เขาเอาไป train นะครับ นั่นก็คือข้อมูลจากในอินเทอร์เน็ต แล้วไปให้ตัวโปรแกรมที่อัลกอริทึมที่เขาออกแบบไว้เนี่ยไป train เป็นตัว language model นะครับ แต่ language model ที่แบบเอาข้อมูลขนาดใหญ่ไป แล้วก็ตอบมันรู้เรื่องเป็นโมเดลแบบ Gemini ตัว จี พี ที พวกนี้นะครับ เราจะเรียกว่าตัว large language model นะครับ ซึ่งเครื่องมือตัวนี้เนี่ยมันก็เอาตัว large language model ตัวนี้นะครับไปผนวกรวมกับตัว notebook นะครับ ก็จะกลายเป็นเครื่องมือที่เป็นเหมือนกับเป็นสมุดจดที่มันมี AI เข้ามาช่วยนะครับ แต่มันไม่ได้มีแค่นั้นครับ เราสามารถที่จะเชื่อมต่อกับสิ่งที่เรามีอยู่อย่างเช่นพวกเอกสารนะครับ ไฟล์ต่างๆ คลิปเสียง หรือว่าจะเป็น Youtube เนี่ยก็สามารถที่จะเอามาอ้างอิงตรงนี้แล้วช่วยเราในการเรียนรู้ได้อ่ะซึ่งเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อย่างแรกผมจะทำการสร้างตัวโน้ตบุ๊กขึ้นมาใหม่นะครับ จิ้มเข้ามาจะเห็นได้ว่ามันให้เราทำการเลือกแหล่งที่มาครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์นะครับ พี ดี เอฟ อ่าใครกำลังเรียนหนังสืออยู่นะครับ ลองเอาชีทที่อาจารย์แจกนะครับ หรือว่าเอาคู่มือบทความต่างๆนะครับ ที่เรากำลังเรียนรู้อยู่เนี่ยใส่เข้ามาในนี้ได้นะครับ สมมุติว่าอ่าผมอยากรู้ว่าอ่าเป็น ดอท เน็ต เอ พี ไอ อ่าสร้างยังไงนะครับอ่าโอ้มันก็มีคลิปเยอะแยะมากมายใช่ไหมครับ แต่สมมุติว่าเฮ้ยมีบทความอันนึงอ่าแล้วเราลองเอาตัวบทความเนี้ยใส่เข้ามา เรียกว่าเป็นแบบเป็นแหล่งอ้างอิงให้เนาะ ซึ่งตัวแหล่งอ้างอิงเนี้ยเราสามารถใส่เป็นเว็บก็ได้ เป็น Youtube ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบข้อความที่เราคัดลอกมานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนึกดูครับ ถ้าเป็นคนทำงานนะ ก็คือแบบเวลาที่เรามีประชุม meeting ต่างๆเนี่ย เราสามารถเอาไฟล์พวกนี้นะครับมาใส่อ้างอิง แล้วก็เราถามเราคุยกับไฟล์เหมือนกับให้มันไปช่วยค้นหาข้อมูลในไฟล์เหล่านี้ได้นะครับ มันก็จะช่วยให้ในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถมีเครื่องมือที่จะช่วยในการเรียนรู้ของเราติดเทอร์โบในการเรียนรู้เนี่ยไปได้ไกลมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยข้อสำคัญคือมันใช้ฟรีด้วยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะสมมุติว่าเป็นเว็บไซต์อ่ะวางเข้าไปนะครับ กดแทรกอ่ะเอาแบบ basic ง่ายๆก่อนนะครับ กดแทรกเข้าไป หรือจริงๆแล้วเนี่ยใครแบบว่าทำซอฟต์แวร์ใช่ไหมครับ มันก็จะมีคู่มือของ Document นู่นนี่นั่นนะครับ เราก็สามารถใส่ตัวลิงก์ของ Document เนี่ยเข้าไปได้นะครับอ่ะอย่างสรุปนะครับเนี่ยสร้าง เอ พี ไอ ด้วย ดอท เน็ต คือเราแค่ทำการ add ข้อมูลเข้าไป แล้วหลังจากนั้นนะครับ มันก็จะค่อยๆสร้าง ชื่อแล้วก็ตัวสรุปมาให้นะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถกดบันทึกไปในโน้ตได้นะครับ หรือจะทำการเพิ่มโน้ตจดโน้ตอะไรพวกนี้เข้าไปได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับทางเมนูด้านขวาเนี่ยเราจะทำให้ข้อมูลพวกนี้ทำเป็นเหมือนกับแบบคู่มือเรียนรู้ทำเอกสารสรุปคำถามที่พบบ่อย เอฟ เอ คิว ก็ได้เช่นกันนะครับอลองสมมติกดเป็น คำถามที่พบบ่อยเข้าไปนะครับอันนี้ไม่ได้จะเป็นนะครับว่าใช้ได้แค่สาย Dev นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นแบบ พี เอ็ม เอส เอ บี เอ นะครับผมคิดว่าเครื่องมือตรงนี้มีประโยชน์มากๆนะครับเวลาคุณไปเก็บ requirement จากลูกค้า ลูกค้าเราก็ไม่ได้มีแค่เจ้าเดียวใช่ไหมครับเราก็สามารถแยกเอกสารต่างๆ ตรงนี้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าข้อมูลที่เราขึ้นไปเนี่ยมันมันมันอ่า sensitive ไหมข้อมูลลูกค้านู่นนี่นั่นนะครับก็เอาเฉพาะข้อมูลที่แบบเอาไปถามได้ละกันนะครับก็ต้องดูตรงนี้ดีๆด้วยเช่นกันนะครับอ่ะสมมติอันนี้ผมบอกให้มันสร้างคู่มือมาเรียบร้อยแล้วนะครับที่เป็น เอฟ เอ คิว เนาะเราก็กดเข้าไปดูจะเห็นได้ว่าเฮ้ยมันก็เอาของที่เราใส่เข้าไปนะครับทำการสร้างคู่มือมานะครับอย่างเช่น เอ เอส พี ดอท เน็ต Core Minimal เอ พี ไอ คืออะไรอ่าก็อธิบายมานะครับจุดสำคัญคือ คือคือมันจะแม่นกว่าถาม AI แบบว่าทั่วๆไปนะครับที่มันไม่ได้มีบริบท ไม่ได้มีไฟล์ที่จะแบบเอามาอ้างอิงได้นะครับ อันนี้เนี่ยคือมันจะไปค้นหาข้อมูลจากไฟล์ หรือว่าแหล่งข้อมูลที่เรา ใส่อ้างอิงเข้าไป มันก็จะสกัดมาเป็นข้อมูลต่างๆ พวกนี้ให้เราได้นะครับ สมมุติสร้าง เอ พี ไอ ด้วย ดอท เน็ต ใช่ไหมครับ สร้าง เอ พี ไอ ด้วย Express แบบนี้นะครับ borntoDev อีกแล้วนะครับ borntoDev นี่เขียนบทความเยอะจริงๆนะครับ มีการอวยกันเล็กน้อย ทีนี้นะครับใส่ไปปุ๊บ กดแทรกนะครับ ทีนี้แหละเดี๋ยวเราจะลองมาดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเรา เคยเขียน Express อยู่นะครับทำ REST เอ พี ไอ เป็น Express แล้วถ้าไปเป็นแบบ Node.js เนี่ยเราเอามาเทียบกันเนี่ยมันมีอะไรที่มันมันมีความเหมือนมันมีความคล้ายกันเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับโอเค อ่ะก็คือหลักๆเนี่ยเราจะให้มันแบบว่าไปลองเปรียบเทียบกันก็คือดูข้อมูลจากแหล่ง A กับแหล่ง B นะครับมาทำการดูว่ามันจะตอบออกมายังไงนะครับอ่ะจะเห็นได้ว่าอ่ะหากมองในการใช้ Express นะครับจากมุมมองของ Dev ฝั่งของ ดอท เน็ต เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าทั้งคู่นะครับทั้งสอง เอ พี ไอ ไม่ว่าจะเป็นแบบฝั่งของ ดอท เน็ต แล้วก็ฝั่งของตัวที่เป็น Express เนี่ยเราสามารถดูได้นะครับว่าคำตอบที่มันเอามาตอบเนี่ยมันไปเอามาจากแหล่งที่มาไหนนะครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับเราก็ไล่อ่านไปดูทั้งคู่เนี่ยมันเป็นแบบสามารถเอามาทำเป็น REST เอ พี ไอ ได้ทั้งคู่นะครับตรงนี้นะครับทั้งฝั่งของตัวที่เป็น Node.js Express แล้วก็ ดอท เน็ต อะไรประมาณนี้นะครับเราสามารถเห็นว่าโอเคมันเทียบกันเลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็น ดอท เน็ต สร้าง เอ พี ไอ เส้นแรกนะครับเราใช้คำสั่ง dot net new web เอ พี ไอ ขีด n นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งของ Express นะครับ ใช้เป็น npm init ขีด y ซึ่งทั้งคู่เนี่ยมันเป็น step ที่มันอยู่ในตัว สอง บทความนะครับ แค่นี้มันก็จะทำให้เรามองเห็นภาพ connect ความรู้ต่างๆนะครับที่เรามีนะครับความรู้เดิมกับความรู้ใหม่เนี่ยทำให้เราแบบว่าเรียนรู้ได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเครื่องมือตัวนี้ค่อนข้างจะเป็นเครื่องมือที่จะช่วยติด speed ในการเรียนรู้ของเราได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วไม่ใช่แค่นั้นครับ นอกจากที่แบบว่าเราจะสรุปเป็น เอฟ เอ คิว นู่นนี่นั่นใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราลองกลับมาดูที่ตรงนี้ครับ ถ้าเกิดว่าทำเป็นเอกสารสรุปอ่ะจิ้มเข้าไปอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าจะถามต่อนู่นนี่นั่นก็ได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวรอมันแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วนะครับ เรามาดูเอกสารสรุปกันนะครับอ่ะเอกสารสรุปตัวนี้เราก็เห็นได้ว่ามันก็จะสรุปมาเลยนะครับว่าโอเค ทั้ง สอง อย่างนะครับ ทั้งฝั่งของ .NET นะครับ แล้วก็ตัว Express.js เนี่ยมันมีความเหมือนความแตกต่างกันยังไงนะครับ เราก็สามารถมาดูสรุปตรงนี้ได้เช่นกันนะครับอ่ะตัวอย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราดูในฝั่งของการแบบคุยกับ AI ทำการ add ในส่วนของแหล่งที่มาของข้อมูลไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับอ่ะทีนี้นะครับมาดูกันดีกว่าว่าถ้าเกิดว่าเป็นวิดีโอนะครับวิดีโอความยาวสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ สมมติว่าผมมีคอร์สคอร์สหนึ่งอยู่นะครับ ช่วงนี้ AI มาแรงนะครับ แล้ว AI บน Cloud ก็เป็น Azure AI นะครับ สมมติว่าผมมีตัวคอร์สคอร์สเรียนนี้นะครับ ซึ่งยาวมากๆนะครับ เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ แล้วผมอยากเรียนรู้ไวๆว่าผมอะอยากทำตัวแอปพลิเคชันอันนึงที่มันถอดตัว พี ดี เอฟ มาอาจจะเป็น พี ดี เอฟ ที่แบบในคลาสเรียนอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้ เอเราอยากทำแอปขึ้นมาเนี่ยมันจะมี solution ในการแบบสร้างขึ้นมายังไงนะครับ จะปรึกษาใครดีปรึกลองปรึกษา NotebookLM ไหมนะครับอ่าทีนี้นะครับเดี๋ยวผมขออแยกกลับไปอ่าไปที่ตัวโน้ตบุ๊กหลักสร้างโน้ตบุ๊กขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วไปที่ Youtube นะครับวางเข้าไป วางลิงก์วิดีโอตรงนี้เข้าไปนะครับ กดแทรกเข้ามา แล้วมันก็จะไปเอาตัวถอดนะครับ ถอดเสียงที่อยู่บน Youtube ตรงนี้เนี่ยมาทำการแบบ generate ให้เราค้นหาข้อมูลนะครับ อย่างแรกสมมติผมบอกว่าอยากทำแอปที่เอาภาพมาแล้วก็ให้มันตั้งแคปชั่นอัตโนมัติสามารถทำได้ไหมนะครับอลองถามมันดูนะครับ อยากทำแอปที่เอาภาพมาแล้วให้ AI สร้างแคปชั่นให้อัตโนมัติควรใช้ service ไหนบ้างอลอง search เข้าไปดูนะครับ เห็นไหมล่ะครับว่าเนี่ยมันเอาคำตอบมาแล้วนะครับ ซึ่ง Azure AI Vision มันมี service ตัวนี้อยู่จริงๆนะครับ มันไม่ได้ hallucination หรือว่ามันโนขึ้นมาเองว่ามันต้องใช้ตัว service นี้จริงหรือเปล่านะครับ กดจิ้มเข้าไปดูอ่าเฮ้ยเนี่ยมันมันไปเอาจากที่แบบผมพูดไว้ในคลิปนั้นเลยนะครับ กดจิ้มเข้ามาดูนะครับอ่าสาเหตุที่เอาคลิปนี้มานะครับ เพราะว่าผมเป็นคนพูดไว้ผมก็จะมีความมั่นใจในการตรวจสอบว่า AI ที่มัน gen ออกมาเนี่ยมันตรงหรือเปล่าอ่าซึ่งความสำคัญนะครับ เวลาเราใช้ AI เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการใช้ AI เจ้าไหนนะครับ เราต้องตรวจสอบข้อมูลที่มันให้มานะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เราตรวจสอบได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่ามันก็จะวิ่งไปดูจากแหล่งตัวข้อมูลที่เราทำการอ้างอิงเข้าไปนะครับอ่ะ นี้นะครับมันบอกว่าเนี่ยสามารถใช้บริการที่เป็น Azure AI Vision ได้นะครับ ซึ่ง Azure AI Vision ตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะดึงคำบรรยายนะครับออกมาจากภาพได้ก็คือเราบอกว่าภาพเนี้ยมันคือภาพอะไรนะครับอ่ะนี่นะครับเห็นไหมครับผู้ชายจูงนะครับสุนัขนะครับเดินอยู่บนถนนอ๋อจริงหรือเปล่านะครับกดจิ้มเข้าไปดูนะครับตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะทำการเหมือนกับถอดบทพูดของเรามานะครับแล้วก็ให้ตัวโมเดลเนี่ยมันวิ่งไปหานะครับไปอ่านข้อมูลที่มันแบบได้ทำการ gen ถอดเสียงถอดบทความมาตรงนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้นะครับมันถูกต้องนะครับผู้ชายจูงสุนัขมานะครับซึ่งตรงนี้ผมผมเป็นคนพูดไว้ในคลิปด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะครับในฝั่งของตัวที่เป็นอ่า Azure AI Vision นะครับอ่าวิเคราะห์ภาพเนี่ยครับเราจะเห็นได้ว่าจากรูปนะครับก็จะมีคุณผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขาจูงสุนัขอยู่นะครับแล้วก็ AI เนี่ยมันก็ analyze image มานะครับแล้วก็ทำการแบบสร้างแคปชั่นมาให้เฮ้ยมันเรียนรู้ได้ถึงขนาดนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการเอาตัว NotebookLM เนี่ยมาช่วยงานในการเรียนรู้ของเรานะครับและในส่วนต่อมานะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามาดูอีกนิดนึงนะครับมันสามารถที่จะสร้างในส่วนของตัวที่เป็น mind map นะครับหรือว่าแผนผังความคิดได้ด้วยนะครับอ่าเป็นยังไงก็คือเวลาที่เราทำ mind map อะเราต้องการที่จะแตกแต่ละหัวข้อใหญ่ๆออกมาก่อนใช่ไหมครับแล้วในหัวข้อใหญ่ๆพวกนี้มันก็จะมีหัวข้อย่อยๆเนี่ยทำการซ่อนอยู่นะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลดูข้อมูลตรงนี้ได้นะครับตอนเรียนมัธยมเคยไหมครับคุณครูให้ทำ mind map นะครับอ่านหนังสือเป็นหน้าๆแล้วก็ต้องแบบทำ mind map มาเดี๋ยวนี้นะครับมันก็จะมีเครื่องมือประมาณนี้นี่แหละนะครับก็ช่วยให้เราเนี่ยสกัดความรู้ต่างๆเนี่ยออกมาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวกดจิ้มเข้าไปปุ๊บเราจะเห็น mind map เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับอ่าเครื่องมือหลักๆในการเรียนรู้จิ้มเข้ามาดูอ่ามี Microsoft Learn นะครับ Microsoft Learn คืออะไรครับในในคลิปเนี่ยแพลตฟอร์มการเรียนรู้ใช่ไหมนะครับลองจิ้มออกมาดูนะครับอ่าแพลตฟอร์มการเรียนรู้ฟรีนะครับรองรับภาษาไทยอ่าอะไรประมาณนี้นะครับเนื้อหาในการเรียนรู้จิ้มออกมาดูอะไรแบบนี้นะครับเราสามารถเข้าถึงข้อมูลต่างๆพวกนี้เนี่ยอ่าที่ต้องการได้นะครับแล้วก็สมมุติว่าอ่าขยับมานิดหนึ่งนะครับมีการพูดถึงบริการบน Microsoft Azure สมมตินะครับผมต้องการโฟกัสแค่บริการที่เป็น AI ตรงนี้นะครับแล้วผมอยากได้ตัวถอดเอกสารนะครับจิ้มเข้ามาดูมาได้เรื่อยๆนะครับวิธีการเชื่อมต่อ REST เอ พี ไอ เป็นยังไงจิ้มเข้าไปนะครับมันก็จะเอาสิ่งที่เราแบบจิ้มจากตัว mind map ตรงนี้ครับมาเป็นคำถามให้เราแล้วก็ไปคุยกับตัว แอล แอล เอ็ม นะครับตัวโมเดลแล้วก็ไปอ่านจากตัวแหล่งที่มาของเราเนี่ยเอามาสรุปให้เรานะครับอ่ะในบริบทของตัว Azure AI Document Intelligence เนี่ยเดิมนะครับที่มันมีชื่อว่า Form Recognizer นะครับอ่ะถ้าเกิดว่าเราจะเชื่อมต่อผ่าน เอ พี ไอ เนี่ยเราสามารถทำได้นะเราต้องไปเอาตัว endpoint กับ key นะครับผ่านหน้าตัว Azure Portal มานะครับซึ่งมันจะอยู่ตรงที่เป็น Key and Endpoint ตรงนะครับอ่าหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในการใช้งานเนาะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถสร้างนะครับเป็นเสียงเหมือนแบบหลายๆที่นะครับเขาเอาตัว NotebookLM ตัวนี้เนี่ยไปช่วยในทำการสร้าง PodCast ต่างๆ ตรงนี้ได้เช่นกันโอเคครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ลองกด play นิดนึงอ่ามันทำเป็นเหมือนกับแบบว่าเป็นเสียง PodCast ให้นะครับตอนประมาณ แปด นาทีอันนี้
เอ่อวันนี้เราจะพาไปสำรวจโลกของปัญญาประดิษฐ์หรือ AI บน Microsoft Azure กันนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะ AI นี่มันดูไกลตัวจังเลย แต่จริงๆ แล้ว Azure เนี่ยเขาทำให้มันเข้าถึงง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักพัฒนา หรือแค่คนที่สนใจอยากรู้เทคโนโลยีใหม่ๆอะครับ
ใช่ค่ะ คือ Azure นี่มีบริการ AI ที่หลากหลายมากๆเลยนะคะ
มีสองคนนะครับ
ช่วยแก้ปัญหาได้เยอะแยะ หรือจะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆก็ได้
อืม อืม
แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือเขามีแหล่งเรียนรู้ที่แบบดีมากๆ อย่าง Microsoft Learn ค่ะ
ครับผมเคยเรียน
ที่จะช่วยให้เราเริ่มต้นได้ไม่ยากเลย
อืม
อ๋อ เหมือนมีที่ให้เราไปลองเรียนรู้ก่อนได้
ใช่ค่ะเป็นแพลตฟอร์มเรียนออนไลน์ฟรีเลย
ใช่
มีหลักสูตรเยอะมาก รวมถึง AI บน Azure นี่แหละค่ะ แถมรองรับภาษาไทยด้วยนะคะ
เยี่ยมเลยครับ
ครับ
งั้นเรามาดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างในคลังเครื่องมือ AI ของ Azure แล้วจะเริ่มใช้ยังไงได้บ้าง
อืม
ได้เลยค่ะ เริ่มที่ Microsoft Learn ก่อนก็ได้นะคะ
อา
ครับ ตัว Microsoft Learn นี่มันมีอะไรเด่นๆบ้างครับ นอกจากหลักสูตรฟรี
จุดเด่นเลยคือเขามีสิ่งที่เรียกว่า Interactive Labs ค่ะ เป็นเหมือนห้องปฏิบัติการให้เราลองใช้ Azure จริงๆ เลยผ่าน Virtual Machine
เฮ้ยอันนี้มันเจ๋งมากเลยครับทุกคนเหมือนแบบมันเอาคลิปที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับใช้เวลาเพียงแบบ ห้าถึงสิบ นาทีเนี่ยไปทำเป็น PodCast เหมือนกับใครก็ไม่รู้เนี่ยเอาเรื่องที่เราพูดเหมือนเขาไปเรียนมาแล้วแล้วก็มาคุยมาเล่ากันต่อแล้วจากที่ฟังมานะครับหลายๆอย่างก็ค่อนข้างตรงยกเว้นว่าแบบเอออาจจะแบบอ่านออกเสียงชื่ออ่าชื่อ Product เนี่ยอาจจะออกเสียงไม่เหมือนผมนะครับอ่าก็ก็ก็ต้องลองดูนะครับ
คือมีคู่มือละเอียดให้ทำตาม
อืม
แล้วก็มีฟีเจอร์ช่วยพิมพ์โค้ดหรือคำสั่งยาวๆให้ด้วยนะคะ แต่ว่าสะดวกมากๆสำหรับคนที่อยากลงมือทำจริงค่ะ
โห เจ๋งเลยครับ เหมือนมีคนช่วยอยู่ข้างๆเลย
อืม
แล้วเราก็สร้างโปรไฟล์เก็บผลงาน เก็บ badges อะไรพวกนี้ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สร้างโปรไฟล์บน Microsoft Learn ได้เลย เก็บพวก Certificates หรือ Badges ที่เราเรียนผ่านไว้ใน Portfolio ของเราได้ค่ะ
โอเคครับ พอเรามีพื้นฐานจาก Learn แล้ว คราวนี้มาดูเครื่องมือจริง ๆ บ้างที่เรียกว่า Azure AI Services ใช่ไหมครับ มันคืออะไรครับ
Azure AI Services เนี่ยมันคือกลุ่มบริการ AI ที่ Microsoft เขาเตรียมไว้ให้แล้วค่ะ
อืม
คิดภาพง่ายๆเหมือนเป็นกล่องเครื่องมือสำเร็จรูป ข้างในก็จะมีบริการย่อยๆเฉพาะทางเยอะมาก
อธิบายดีนะ
เช่น การวิเคราะห์ภาพ Computer Vision การเข้าใจภาษา Language Service
Language อืม
หรือจัดการเอกสาร Document Intelligence
Document Intelligence อา
แล้วก็ที่กำลังมาแรงมากๆตอนนี้ก็คือ Generative AI อย่าง Azure OpenAI Service ค่ะ
อาโอ้ชัวร์ Open AI Service
อ๋อ คือรวมหลาย ๆ อย่างไว้ในที่เดียวเลย ข้อดีคืออะไรครับทำไมเราไม่สร้างโมเดลเอง
ใช่ อืม นั่นน่ะสิ
ข้อดีสำคัญเลยคือความสะดวกค่ะ
อา
หลาย ๆ บริการเนี่ยเขามีโมเดล AI ที่ Microsoft Train มาให้แล้ว
ครับ
พร้อมให้เราเรียกใช้งานได้เลย
อืม อืม
คือเราไม่จำเป็นต้องมีความรู้ AI เชิงลึก หรือต้องไปสร้างโมเดลเองตั้งแต่ต้น ก็เริ่มสร้างโซลูชันได้แล้วค่ะ
อา
ใช้งานก็ง่าย ผ่านหน้าเว็บ Azure Portal ก็ได้ หรือจะเรียกผ่าน เอ พี ไอ หรือจะใช้เครื่องมือแบบ Studio ที่เขาทำมาให้ใช้งานง่าย ๆ ไม่ต้องเขียนโค้ดเยอะก็มีค่ะ
แบบนี้ก็น่าจะเหมาะกับคนหลายกลุ่มเลยนะครับ ที่อาจจะไม่ได้เป็นโปรแกรมเมอร์จ๋าๆ ขอยกตัวอย่างบริการที่น่าสนใจหน่อยได้ไหมครับ อย่างที่เมื่อกี้พูดถึง Document Intelligence ที่จัดการเอกสารเนี่ย มันทำอะไรได้บ้างครับ
ตัว Document Intelligence นี่เอ่อหลายองค์กรชอบมากค่ะ เพราะมันช่วยดึงข้อมูลจากเอกสารอัตโนมัติได้ อย่างเช่นใบเสร็จ ใบแจ้งหนี้ หรือฟอร์มต่างๆ แม้แต่ภาษาไทยนะคะ ก็ทำได้ค่อนข้างแม่นยำเลย ช่วยลดงาน manual ไปได้เยอะมาก ถึงแม้เอกสารไทยจะมีรูปแบบหลากหลาย แต่เราก็สามารถปรับแต่งหรือ train เพิ่มเติม เพื่อให้มันแม่นยำกับเอกสารของเรามากขึ้นได้ค่ะ
โห น่าสนใจมากครับ ลดงานเอกสารได้เยอะเลย แล้วพวก generative AI อย่าง จี พี ที ที่ฮิตๆกันล่ะครับ Azure มีให้บริการต่างจากที่อื่นยังไงบ้างครับ
มีค่ะ ใน Azure เนี่ยจะอยู่ในชื่อ Azure OpenAI Service จุดที่แตกต่างและเป็นจุดแข็งสำคัญเลยคือเรื่องความปลอดภัย ความเป็นส่วนตัว แล้วก็ความเสถียรค่ะ ข้อมูลที่เราส่งไปให้โมเดลประมวลผลใน Azure OpenAI เนี่ย Microsoft เขาการันตีเลยว่าจะไม่ถูกนำไปใช้ train โมเดลต่อแน่นอน
อ๋อ อันนี้สำคัญมากสำหรับธุรกิจ
ใช่ค่ะ แล้วก็มี เอส แอล เอ หรือข้อตกลงระดับบริการที่รับประกันความเสถียรไว้สูงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ทำให้มั่นใจได้ว่าจะใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง
ชัดเจนเลยครับ เรื่องข้อมูลกับความเสถียรนี่สำคัญจริง ๆ แล้วมีบริการ เอ
โอเค เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็คิดเห็นยังไงนะครับ พิมพ์คอมเมนต์มาบอกพวกเรากันบ้างนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ย ผมรู้สึกว่าค่อนข้างว้าวนะครับ กับสิ่งที่มัน gen มากับสิ่งที่เขาเอามาพูดนะครับ คือ คือนอกจากแบบว่ามันเปลี่ยนจาก Youtube สาม ชั่วโมงของผมเนาะ ก็กลายเป็นแบบอีก mood นึงไปเลยนะครับ ซึ่งก็อธิบายได้ค่อนข้างเข้าใจง่ายนะครับ ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างแล้วกันนะครับสำหรับการใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ สุดท้ายท้ายสุดแล้วจริงๆนะครับ ก็มาดูกันว่าสรุปแล้วเนี่ย Dev นะครับ หรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับสายตัวซอฟต์แวร์นะครับ อาจจะเอาไปใช้ยังไงได้บ้าง ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ขออ้างอิงจากตัวบทความตัวนี้แล้วกันนะครับ How to use NotebookLM for Developer นะครับอ่ะ ซึ่งแน่นอนครับ เราก็จะลองเอาตัว NotebookLM เนี่ยมาช่วยนะครับในการสรุปตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวไปที่ตัว NotebookLM แล้วก็กลับมาที่เดิมนะครับ สร้าง resource ใหม่นะครับ ใส่ตัวเว็บไซต์เข้าไป วางเข้ามานะครับ กดแทรก เสร็จแล้วนะครับเราก็ลองอสรุปนะครับจะ gen เอกสารสรุปว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้ตัว NotebookLM นะครับสำหรับสาย Dev เนี่ยมันจะมีเรื่องอะไรที่แบบเราต้องรู้หรือว่าเราใช้ได้บ้างนะครับอลองไปดูสรุปกันก่อนเนาะโอเคครับพอกดเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเห็นได้ว่ารายละเอียดนะครับในการใช้งานตัว NotebookLM สำหรับ Dev ตรงนี้นะครับก็ หลักๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องรู้จักมันก่อนใช่ไหมครับว่าตัว NotebookLM คืออะไร อันนี้เนี่ยผมได้อธิบายเบื้องต้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ฟีเจอร์หลักต่างๆนะครับการเป็นตัวโน้ตบุ๊กเป็นเหมือนสมุดบันทึกนะครับแล้วก็มีพวกอ่า Instant Insight นะครับที่เราสามารถที่จะแบบเอาแชทเอาอะไรต่างๆที่เราแบบเราทำ เอฟ เอ คิว ทำสรุปทำ Mind Map ต่างๆพวกนี้เนี่ยคือแค่กดคลิกเข้าไปหรือว่าแบบ prompt เข้าไปนะครับถ้าเกิดว่าแบบบางทีเราใช้ AI ตัวอื่นเนี่ยมันก็จะยุ่งยากกว่านี้นิดนึงเราต้องแบบ prompt เข้าไปเองนะครับอันนี้ก็จะเหมือนกับว่าเขาเตรียมอของที่ต้องใช้นะครับสำหรับการ research งานต่างๆนะครับหรือว่างานที่แบบต้องการเรียนรู้นู่นนี่นั่นนะครับไว้ในตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึงตัวที่ผมได้ demo ไปนะครับ Audio Overview นะครับทำเหมือนกับว่าเอาข้อมูลตรงนี้มาจัดเป็น PodCast ให้เหมือนกับคนคุยกันได้เลยนะครับแล้วก็ในสาย Dev เนาะอย่างที่เรารู้นะครับ Dev เวลาขึ้นของใหม่เรียนรู้ของใหม่นะครับ Document นะครับเป็นของคู่ใจนะครับก็คือเราจะต้องไปดูจากตรงนั้นก่อนว่าไอ้เครื่องมือพวกนี้เนี่ยมันใช้งานยังไงนะครับรวมไปถึงพวกเอกสารต่างๆนะครับ เอ พี ไอ Document Architecture ของตัวซอฟต์แวร์นะครับก็สามารถที่จะอัปโหลดมาหรือว่าแบบทำเป็นซอสตรงนี้ได้เช่นกันนะครับแล้วก็ให้ AI เนี่ยในการเชื่อมโยงนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าตัว Large Language Model ตรงนี้นะครับมันออกแบบมาเพื่อเข้าใจบริบทจากตัว text จากตัวข้อความแล้วนะครับเพราะว่าในแบบช่วงแรกๆก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่มันเกิดมาเนี่ยมันคือเป็น language model language model เนี่ยมีหน้าที่ที่จะทำการผลิตคำนะครับผลิตคำผลิตตัวอักษรในตัวถัดๆไปทำนายว่าไอ้คำต่อไปนะครับจากที่เราพูดมาเนี่ยมันจะเป็นคำว่าอะไรนะครับแล้วถ้าเกิดว่ามันมีทรัพยากรมากยิ่งขึ้นมีข้อมูลมากยิ่งขึ้นนะครับมันก็จะยิ่งเรียนรู้ได้ไวมากยิ่งขึ้นว่าเอ้ยจากคำต่อไปเป็นแบบประมวลผลทั้งบทความทั้งข้อความอะไรพวกนี้นะครับก็มันมีพวกคอนเซปต์ของ attention นะครับ transformer อะไรพวกนี้เนี่ยเราสามารถลองไปดูเพิ่มเติมในฝั่งของ แอล แอล เอ็ม ลึกๆได้นะครับแต่ในที่นี้นะครับเราก็จะเรียนรู้แค่ฝั่งของการใช้งานนะครับในส่วนของตัวที่เป็น NotebookLM ตัวนี้นะครับรวมไปถึงการ debug นะครับลองเอา log เอาอะไรพวกนี้นะครับมาช่วยให้ AI เนี่ยในการสรุปให้หา วินิจฉัยนะครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับแล้วก็วาง solution ในการแก้ปัญหาตรงนี้ก็ก็ได้เช่นกันนะครับรวมถึงไปเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ Tech Stack ใหม่ๆนะครับสรุปแล้วนะครับข้อดีข้อเสียของการเอาตัว NotebookLM เนี่ยมาใช้นะครับข้อดีแน่นอนนะครับว่าเราสามารถเอาเอกสารพวกนี้ข้อมูลต่างๆนะครับมาใช้ให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นทำสรุปเขียนประเด็นสำคัญด้วย AI นะครับแล้วก็จัดการข้อมูลหลายๆรูปแบบเพราะมันมีตัว Multimodal Understanding นะครับรองรับข้อมูลหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นเสียงวิดีโอรูปภาพนะครับอย่างที่ demo เข้าไปนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีข้อเสียนะครับก็บางอย่างก็คือแบบแน่นอนนะครับว่าเรื่องของความแม่นยำอะไรพวกนี้เนี่ยเราก็ต้องมาเช็คด้วยนะครับไม่ใช่แบบว่าเราใช้สัญชาตญาณเนาะเวลามัน gen มาปุ๊บก็เชื่อแบบเฮ้ยมันน่าจะใช่มันก็เชื่อไปบางทีมันก็อาจจะแบบผิดไปบ้างนะครับเราก็ต้องเช็คเนาะเวลาที่แบบเรามีการใช้งาน AI อะไรแบบนี้ และในส่วนตัวต่อมานะครับก็จริงๆเนี่ยมันมีแผนที่เป็นฟรีนะครับแผนฟรีเนี่ยจะมีข้อจำกัดเฮ้ยงั้นแปลว่ามันก็มีแผนที่เสียค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับก็ลองถามไปดูว่าตัวนี้นะครับอลองถามเขาไป อันนี้นะครับเขาก็จะบอกมาว่าความแตกต่างหลักของฟรีกับเสียเงินเนี่ยมันจะแบบนี้นะครับถ้าฟรีก็คือแบบใช้งานพวกฟีเจอร์พื้นฐานได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้เป็น NotebookLM Plus นะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ ยี่สิบ เหรียญนะครับต่อเดือนต่อผู้ใช้งาน ซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถไปตามดูต่อได้นะครับว่าฟีเจอร์ในตัว NotebookLM Plus ตัวนี้เนี่ยมีฟีเจอร์อะไรที่ให้ใช้งานบ้าง แต่ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นตัวรีวิวแบบไวๆนะครับสำหรับเครื่องมือ NotebookLM นะครับเครื่องมือที่มีประโยชน์มากๆสำหรับคนทุกสายนะครับในการ research หาความรู้ต่างๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ borntodev ด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากให้เราเล่าเรื่องอะไรนะครับ tool ตัวไหนนะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม F borntodev ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ